คุณเนี่ย ถ้าคนละเดินได้แก้กว่าทั้งหมดเลย
โอ้ยด่า อ๋อโอ้ตู้เยอะ
นี่ ชุมเลยยังนี่บายันหัว
คนป่าคนดอยเลี้ยงลูกก็ไม่ได้เลี้ยง
งูปลาปลา โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วทุกคนยมมอเด้อยมมอเด้อ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนมาเก็บหอยเชอรี่กันนะครับแถวๆที่นานะทุกคนเนี่ยนี่นะครับ ตอนนี้เราก็เจอหอยเชอรี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บเรื่อยๆนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับทุกคนตัวนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ย วันนี้นะครับเราไม่มีอะไรทุกคนเราจะพามาเก็บหอยเชอรี่เฉยๆนะครับ เนาะ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เต้าเล่นเพื่อนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพัดด้วยอ่ะมันเลยคนละตอนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพักหลายเนี่ยก่อนเลยอยู่อย่างไรก็มาบ้านละเนี่ยเนี่ยก่อนตอนนี้อ่ะลักกี้เดีย เออเนี่ยเดียว มาที่ตอนนั้นกว่าเขาโอ้โอ้โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย
那跑了，跑也啥？那跑了，跑也啥？
ปลา
<laughs>
โอเคทุกคน ได้มาลูกหนึ่งครับ เนาะ คนเพื่อนนี้
คุยนะ
เรา
โอ้ยอย่าคุยไม่อ่ะ เป็นยังคุยไม่อ่ะ อย่า เรียกเลยอ่ะ
ก็เลยมาเราเตะไปรอ เลยให้ก่อนมาด้วย เลยก่อนมาเนาะ โอเคนี่เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ Let's go we walk เนี่ยก็จะ ไป เดี๋ยว ต้องไปจุดไฟด้วยนะพี่น้อง
จุดไฟพี่น้องพี่น้อง
ว้า ไป
เราใช่ไหม
นุ่มบัชีได้กันได้
ใต้สะพานลอย ทุกคนเนี่ยเราจะล้างหน้าล้างตาสักครู่หนึ่งนะครับ แถวนี้เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันด้วยนะครับ นี่เราจะต้มมาม่านะครับวันนี้
เนี่ยมันก็เรื่องเนาะเออเนี่ยเด็กกันเนี่ย
อืม
สู้จะพา
เออ
เลยแหละเด็กกันเนี่ย
ยังจะอ้อยวะ
มัน
ที่เราหมดน้อย มันน้อย
เออบัดดูอ่ะ
เราดูเลยโอ้ยเลยเรืออี
อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้ก็ชอบเลยนะ
ขอโทษนะ
โอ้ก็เลยยาก
ขอโทษหรอวะ
เราช่วยหน่อยป้าหน่อยเนี่ย
มอบุญเออ
ป้า
บัวก็
เพราะคุณเนี่ย
มา
มาพอดีพอดีเนี่ย ถ้าคุณเดินได้แก้กว่าชั่วโมงนึง
อะไรนะ
เดี๋ยวจะใช้สมองหน่อยถือว่าวันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ
อะไรนะ
ข้างหน้าก็จะมีสะพานนะทุกคน ตรงนี้น้ำเย็นมากนะครับ
อะไรนะ
อ๋อลูกพี่ อ๋อนายพล
รู้ละมูนะ
อ๋อลูกทหาร
พี่หมา
มาได้เนาะ ไม่ดีเนาะอันนี้คือเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเนี่ย
เจ้าพ่อยากายู พ่ออันนี้นะวะพ่อ เนี่ย บ้านเล่มมือเนี่ยพ่อ
ที่เราสู้ตีเลยเนาะ
เนี่ยมันมาหลักรถเกี่ยวอ่ะรถล้ออะไรเนี่ยรถล้ออะไร
เออไปมาเคยบ่อย
ที่ทอดเคยดาวคือล้ออะไรนะ
อะไรนะ
น้อ
ติดหรือยังเดียว
อ๋อน้องชอบอยู่พี่วันนี้คือบุเรระ
ขอเราใจเย็นด้วย เมื่อวันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับเนี่ย ถ้าเกิด
อะไรนะอะไร
เนาะ
อะไรนะ
คือเหลือแล้วนะนั่นนะ
อะไรนะ
ไม่อ่อยไม่อ่อยได้
อะไรนะ
โต
เนี่ยมาได้เลย
ใช้แบบนั้นแหละ น้ำ เนี่ยวิธีการ
เวลากี่โอ้มันก็เนี่ย
ทำบ่อนะครับ
อะไร
เออ แม่ตึกเข้าบ้านอะไร ตึกพี
จะเกิดที่เอ
เออที่ลอยเลยที่ลอย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวนะครับ แถวบ้านตะโจโคนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สะพานก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ
บ้านมา
ส่วนตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับใสมากนะครับน้ำวันนี้ นี่ครับ อ๋อ วันนี้พระเจ้าเลย
แน่นอน
โอ้ย
อืม
กลัว
อ๋อ
ไม่เลยพอ
มาม่านะครับวันนี้มาม่าบนดอย
เอาเว้ย
เอาวิ่งเอาอะไร
มาม่าป่ะ
น้องตะกันน้องวิ่งมา น้องตะกันอ่อนเลยอ่ะ
เอาเลยว่ามัว นี่ ออเดอร์
ใช่ไหมไอ้ นั่นเลยที่อันน้องมาสามหมื่น
โอ้ยด่า เอาโอ้ตู้เยอะ
นี่ ชุมอะไรอย่างนี้ บาจานหัว
เว้ยนี่มันเนาะ
น้องเตะเลยเนาะ นักท็อปลี่ก็เนี่ย อันเล็กเลย
เลยมาเลย เพราะ นี่มันต้องปรุงรสชาติ
ปูนาปูนา
เอาโอ้เนื้อ
ฉันไม่รู้เราอ่ะ
เจ้าไม่ทอนะว่าเจ้าไม่ทอเนี่ย
เงิน ลืมจิ้ว
เอาว่าแม่เบี้ยน้องพี่วะ
อ่ะเรื่องเราได้เยี่ยม
นะใครอ่อนนะฮะ
เที่ยวไหนเนี่ยนี่นะ
มาม่านะครับเนี่ย อันนี้แค่มาม่านะครับไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
มันเอาไม่ตลอดเนี่ยเต้น
แกบอกว่าถ้ากินไม่หมดก็บอกแกนะครับแกจะซุปน้ำให้หมดเลยนะครับเนี่ย
เห็นยังเคลียร์
อันนี้คือหม้อพิเศษนะครับทุกคน
เวลาเราเตะดิ
วันนี้ก็มีชาวบ้านมากัน4 คน 5 คนนะครับ ชาวบ้านจากบนดอยนะครับ ลงมากินมาม่าถึง ในเมืองนะครับเนี่ย คนป่าคนดอยก็กินมาม่าประมาณนี้นะครับ
คนป่าคนดอยเลี้ยงลูกก็ไม่ได้เลี้ยง
<laughs> งูปลาปลา
ให้เคียง
เนี่ยนุ่มโมโมปลาปลา
ทูวีทูวาม
โอเคหรอ
โอ้ กินแบบอร่อยมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนะครับเนี่ยเซโยก็จะซุปน้ำให้หมดนะครับ ยกหม้อนะครับเนี่ย ยกดูนะดูว่าใครจะยกหม้อนะครับเนี่ย
มาตี
ดูดูดู โอเคโอเค
โอ้ยอร่อยจริงๆเลย
อร่อยจริงๆเลยล่ะดูนะครับมาม่าบนดอยนะครับอร่อยมากนะครับเนี่ย
เออ
ตอนนี้ก็ไปอีกคนนึงนะครับเนี่ย
ได้ขี้เนื้อแล้ว
เหลือแค่2 ตัวนะ ดูนะครับเหลือแค่2ตัวว่าใครจะกินได้เร็วกว่ากันนะครับ นี่นะครับทุกคน กินไม่หมดนะครับทุกคน กำลังกินมาม่ากันอยู่นะครับ ดูทุกคน ดู นี่ครับตอนนี้ก็แช่ไว้ในน้ำนะครับเผื่อว่ามันจะเย็น ดู โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วทุกคน ยกหม้อด้วยยกหม้อนะยกหม้อนะครับทุกคน นั่งพักก่อน
Belum ada.
不在，ปลาไม่เล่นไม่ยังเจ๊มาดูสิ
เอ้ยย้อนใจแหละ มาดูที่ไหนใจแหละ
ว่าจะเจ๊
มาดูที่
มาดูที่มั้งอ่ะมาดูที่มั้งอ่ะ
มาดูที่ไหน
ดูนะมาม่ายังไม่หมดนะทุกคน ยังเหลือนะครับ
เออมวยเด้อ
โอเคตอนนี้มาม่าหมดแล้วนะทุกคน
ให้เราเล่นหน่อยวันกัน
โอเค ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านกันแล้วนะทุกคน
และฮะแล้ว